โต๊ะหนึ่งตัว der Tisch โต๊ะหลายตัว die Tische ไข่หนึ่งฟอง das Ei ไข่หลายฟอง die Eier รูปภาพหนึ่งรูป das Bild รูปภาพหลายรูป die Bilder แมวหนึ่งตัว die Katze แมวหลายตัว die Katzen กล้วยหนึ่งลูก die Banane กล้วยหลายลูก die Bananen ส้มหนึ่งลูก die Orange ส้มหลายลูก die Orangen นาฬิกาหนึ่งเรือน die Uhr นาฬิกาหลายเรือน die Uhren ตู้หนึ่งหลัง der Schrank ตู้หลายหลัง die Schränke หมาหนึ่งตัว der Hund หมาหลายตัว die Hunde บ้านหนึ่งหลัง das Haus บ้านหลายหลัง die Häuser หนังสือหนึ่งเล่ม das Buch หนังสือหลายเล่ม die Bücher ผู้ชายหนึ่งคน der Mann ผู้ชายหลายคน die Männer ผู้หญิงหนึ่งคน die Frau ผู้หญิงหลายคน die Frauen รถหนึ่งคัน das Auto รถหลายคัน die Autos โต๊ะหนึ่งตัว der Tisch โต๊ะหลายตัว die Tische ไข่หนึ่งฟอง das Ei ไข่หลายฟอง die Eier รูปภาพหนึ่งรูป das Bild รูปภาพหลายรูป die Bilder แมวหนึ่งตัว die Katze แมวหลายตัว die Katzen กล้วยหนึ่งลูก die Banane กล้วยหลายลูก die Bananen ส้มหนึ่งลูก die Orange ส้มหลายลูก die Orangen นาฬิกาหนึ่งเรือน die Uhr นาฬิกาหลายเรือน die Uhren ตู้หนึ่งหลัง der Schrank ตู้หลายหลัง die Schränke หมาหนึ่งตัว der Hund หมาหลายตัว die Hunde บ้านหนึ่งหลัง das Haus บ้านหลายหลัง die Häuser หนังสือหนึ่งเล่ม Das Buch หนังสือหลายเล่ม Die Bücher ผู้ชายหนึ่งคน Der Mann ผู้ชายหลายคน Die Männer ผู้หญิงหนึ่งคน Die Frau ผู้หญิงหลายคน Die Frauen รถหนึ่งคัน Das Auto รถหลายคัน Die Autos.